สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Drive X วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Kubota นั่นก็คือ Kubota BX หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ปี สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกงานเกษตรและงานจัดสวนที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นงานไถพรวนปรับหน้าดินขนย้ายวัสดุหรือแม้กระทั่งงานเล็กๆ ในฟาร์มขนาดเล็ก Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ สามารถตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Kubota ไว้ได้อย่างครบถ้วน สีส้มสดใสที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ทำให้รถแทรกเตอร์คันนี้โดดเด่นสะดุดตาไม่ว่าจะอยู่ในฟาร์มหรือบนถนน การออกแบบที่เน้นความกระทัดรัดทำให้รถคันนี้สามารถเคลื่อนที่และบังคับได้ง่ายในพื้นที่แคบๆ โดยไม่เสียความแข็งแรงหรือประสิทธิภาพในการทำงาน ส่วนของเครื่องยนต์ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบขนาดเล็กแต่ทรงพลังให้กำลังแรงม้าที่เหมาะสมกับงานเกษตรและงานสวน โดยมีระบบประหยัดเชื้อเพลิงที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีระบบการทำงานแบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองรวดเร็ว ทำให้การยกหรือปรับอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆเป็นไปอย่างราบรื่นและแม่นยำ การควบคุมรถแทรกเตอร์ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแม้ผู้ที่เพิ่งเริ่มใช้งานก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว คอนโซลมีปุ่มและสวิตช์ที่จัดวางอย่างชัดเจน สามารถเข้าถึงได้ง่ายจากตำแหน่งนั่งขับ พวงมาลัยปรับได้หลายระดับเบาะนั่งนุ่มสบายและมีระบบกันสะเทือน ทำให้ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้นานโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า สำหรับงานด้านการต่อพ่วง Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ รองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นผานไถพรวนดินรถพ่วง หรือแม้กระทั่งเครื่องตัดหญ้าระบบ พี ที โอ Power Take Off ของรถแทรกเตอร์คันนี้มีความแข็งแรงและเชื่อถือได้ ช่วยให้การทำงานร่วมกับอุปกรณ์เสริมเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดเด่นของ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ คือระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้แรงฉุดสูงทำให้สามารถผ่านพื้นดินที่ลื่นหรือไม่เรียบได้อย่างมั่นใจ การเปลี่ยนเกียร์และระบบควบคุมการขับเคลื่อนสามารถทำได้ง่ายและปลอดภัย ระบบเบรกแบบไฮดรอลิกช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสภาพพื้นที่ลาดชัน ด้านความปลอดภัยรถแทรกเตอร์ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ มาพร้อมโครงสร้าง อาร์ โอ พี เอส Rollover Protection Structure ที่ช่วยป้องกันผู้ขับขี่ในกรณีรถพลิกคว่ำ นอกจากนี้ยังมีเข็มขัดนิรภัยและไฟสัญญาณต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานกลางแจ้ง ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน เรื่องการบำรุงรักษาก็เป็นอีกหนึ่งความสะดวกสบายของ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ การเข้าถึงจุดบริการและตรวจเช็คเครื่องยนต์ทำได้ง่าย ระบบกรองน้ำมันและน้ำมันเครื่องสามารถถอดเปลี่ยนได้สะดวก ทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา นอกจากนี้ยังมีศูนย์บริการของ Kubota ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้คุณมั่นใจได้ว่ารถแทรกเตอร์ของคุณจะได้รับการดูแลอย่างครบถ้วน เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพในการทำงาน Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ สามารถทำงานหลากหลายประเภทได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมดินสำหรับเพาะปลูก การจัดสวนหรือการเคลื่อนย้ายวัสดุหนักๆ ระบบไฮดรอลิกและ พี ที โอ ช่วยให้คุณต่อพ่วงอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่าย และรวดเร็วทำให้เวลาการทำงานลดลงและเพิ่มผลผลิต นอกจากนี้ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ยังเหมาะกับงานในฟาร์มขนาดเล็กถึงกลาง รวมถึงสวนผลไม้และไร่นารถแทรกเตอร์คันนี้สามารถเข้าถึงพื้นที่แคบและซอกซอนได้อย่างง่ายดาย ช่วยให้การจัดการพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและสะดวกสบาย สำหรับคนที่ชอบเทคโนโลยีและนวัตกรรม Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ มาพร้อมระบบวัดค่าต่างๆ ที่แสดงผลบนหน้าปัดเช่นรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมัน และสถานะการทำงานของ พี ที โอ ทำให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุม และตรวจสอบการทำงานของรถได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการออกแบบที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์ของ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ได้มาตรฐานไอเสียระดับ Tier สี่ ที่ช่วยลดมลพิษและเสียงรบกวนทำให้เหมาะสมกับงานกลางแจ้ง โดยไม่สร้างผลกระทบต่อชุมชนรอบข้าง การทดลองขับ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ทำให้เห็นถึงความนุ่มนวลในการบังคับรถ การเลี้ยวและการขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น แม้ในสภาพพื้นที่ขรุขระระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อช่วยเพิ่มแรงฉุดและความมั่นคงทำให้การทำงานบนพื้นดินที่ลื่นหรือเป็นโคลนไม่เป็นปัญหา สำหรับใครที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ใช้งานง่าย ทนทานและคุ้มค่า Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยสมรรถนะที่ครบถ้วนและการออกแบบที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง คุณจะพบว่าการทำงานในฟาร์มหรือสวนไม่เคยง่ายและสะดวกสบายเท่านี้มาก่อน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมมากมายที่สามารถติดตั้งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เช่นผานไถสำหรับเตรียมดินรถพ่วงสำหรับขนส่งวัสดุเครื่องตัดหญ้าและอื่นๆทำให้ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นรถแทรกเตอร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนตามความต้องการของผู้ใช้งาน สรุปแล้ว Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถแทรกเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องประสิทธิภาพ ความสะดวกสบายและความปลอดภัยการออกแบบที่ทันสมัยการใช้เครื่องยนต์ประหยัดพลังงาน ระบบไฮดรอลิกที่ตอบสนองรวดเร็ว และการรองรับอุปกรณ์เสริมหลากหลายชนิด ทำให้รถแทรกเตอร์คันนี้เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับเกษตรกรและผู้จัดการสวนทุกคน สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Kubota หรือเว็บไซต์ของ Kubota นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นและแพ็กเกจบริการหลังการขายที่น่าสนใจ ทำให้การเป็นเจ้าของ Kubota BX หนึ่งแปดแปดศูนย์ เป็นเรื่องง่ายและคุ้มค่า ท้ายที่สุดนี้หากคุณชื่นชอบสคริปต์หรือรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ๆ เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกฟีเจอร์ ทุกเทคโนโลยีและทุกสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรเกษตรรุ่นล่าสุด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันในรีวิวครั้งหน้าครับ